อ่ะเดี๋ยวจะลองยิงดูระบบการทำงานของปืน โอเค อืม อ่า อ่า เก็บแน่นๆครับ โอเค ดูลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ กดแม็กค้างสไลด์ อ่า โอเคครับ สวัสดีครับ Bee Gun and Bomb ช่องคนรักปืน ตอนนี้เราอยู่กับปืน STI สปาตั้นทีนะครับ ขนาดจุดสี่ห้า เอ ซี พี นะฮะ จุดสี่ห้า เป็นปืนที่ได้ชื่อว่ามี stopping power มากที่สุดในปืนพกที่ประชาชนคนไทย จะเอ่อครอบครองได้นะครับ ไม่รวมถึงจุดสี่สี่แมกนัมนะครับ อันนี้พูดถึงในชั้นปืนพกที่นิยมใช้งานโดยทั่วไปนะฮะ หลายคนนะครับ อาจจะมีคำถามว่า เฮ้ย ปืนจุดสี่ห้าลำกล้องสั้นเนี่ย อย่างที่เขาเคยใช้โค้ด Defender นะลำกล้อง สาม นิ้วเศษเนี่ย มันจะค่อนข้างจะเลือกลูกนะฮะ แล้วก็ทำไมผมถึงเลือก STI Spartan กระบอกนี้นะครับ ทำไมไม่เอาเป็นโค้งเป็นโค้ดอะไรทั้งทั้งที่ตัวนี้นะครับ มันทำโดย Armscor หมายถึงว่าเป็น โอ อี เอ็ม ทำภายใต้มาตรฐานของ STI นะฮะ ก็จะต้องผ่านในอย่าง iPhone ของท่านเนี่ยก็ทำที่จีนเนาะ อ่า หลายๆผลิตภัณฑ์ก็คือประเทศผู้ผลิตเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็น แต่เรื่องเครื่องหมายการค้าเนี่ยเขาจะค่อนข้างซีเรียสนะฮะ แม้จะจ้างที่อื่นผลิตแต่ก็ต้องผ่านมาตรฐาน ทีนี้มาตรฐานของผมเนี่ยคือผมเป็นเจ้าหน้าที่ในการใช้อาวุธปืนในการทำงานนะครับ ผมจึงต้องเลือกปืนที่มีระบบปฏิบัติการน่าเชื่อถือนะฮะ เพราะอุตส่าห์เลือกจุดสี่ห้ามาแล้วนะ ก็ต้องการให้ยิงได้อย่างไม่ติดขัด การเลือกปืนไม่ติดขัดนะครับ เลือกยังไงผมก็ดูเรื่องการป้อนกระสุนครับ เพราะบางทีนะฮะ เราก็ต้องการความมั่นใจแม้แต่ จุดสี่ห้าจะมี stopping power เยอะ ต่อให้ใช้ลูกหัวบอลก็ตาม แต่การใช้ลูกหัวรูเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เรามั่นใจมากขึ้น ดังนั้น เราจะรู้ได้ยังไงว่ากระสุน ปืนเราจะไม่เลือกกระสุนและสามารถยิงหัวรูได้ครับ ร้านปืนในไทยไม่เหมือนที่ต่างประเทศที่จะมีสนามยิงปืนหลังร้านให้เราลองนะฮะ ดังนั้นถ้าเราเลือกปืนหรือหยิบปืนมาผิดเนี่ยโดยไม่ศึกษาก่อน มันก็จะทำให้เราลำบากในการขอเปลี่ยนนะฮะ ผมมีเทคนิคง่ายๆครับ ให้ท่านเอาปลอกกระสุนไปที่ร้าน นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปืนจะลวก เอ่อ ขออนุญาตแก้ไข ปืนจะเลือกลูกหรือไม่อย่างไรเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่า เขาออกแบบลำกล้องเอ่ยอะไรเอ่ย หรือแรมขึ้น เอ่อ ทางลาดขึ้นกระสุน นำกระสุนป้อนเข้าสู่รังเพลิงเนี่ยได้ดีแค่ไหนนะครับ แต่ผมจะมีเทคนิคคือผมจะนำปลอกกระสุนไปด้วย และขออนุญาตทางร้านว่า เฮ้ย ผมจะสนใจซื้อปืนกระบอกนี้นะ แต่ผมอ่ะขอลองหน่อยเอาปลอกกระสุน ใส่แม็กเปล่าเนี่ย แล้วก็ป้อนขึ้นลำดู ถ้ามันสามารถทำได้ไม่ติดขัดก็จะซื้อ นั่นนะฮะ นี่คือหลักการเลือก ของผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ อ่า ให้น้องลองบรรจุกระสุนนะครับ เรียงกันเนาะ สาม สามชนิดนะครับ ก็คือ อ่า เป็นกระสุนหัวบอลนะครับ
แล้วก็
เอ่อ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นหัวรูแล้วก็ตัวปลอกเปล่านะ ก็จะให้ดูว่าบรรจุกระสุนปลอกเปล่าเข้าไปก่อน อ่า นะครับ ตามด้วยหัวรูแล้วก็ต่อด้วยหัวบอล อ่าอธิบายตรงนี้ก่อนว่าหัวบอลเนี่ยอ่าเสียบเข้าไปเลยครับ หัวบอลเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่จะมีปัญหาเรื่องหัวรูนะ ผมก็เลยเอาหัวรูที่กว้างที่สุดของ Magtech เนี่ยมาลองให้ดู แล้วก็ปลอกเปล่าด้วย ถ้าปืนท่านสามารถบรรจุและคัดปลอกปลอกได้ปลอกเปล่าได้ ก็แปลว่าหัวรูทุกชนิดบนโลกนี้ในกระสุนขนาดจุดสี่ห้าเนี่ยสามารถยิงได้นะครับ โอเคครับ บรรจุกระสุนเข้าตัวปืน หันปืนไปในทางที่ปลอดภัยครับ แล้วปลดสไลด์ อ่าอย่าเพิ่งยิงครับ ทีนี้กระชากสไลด์แรงๆเป็นอ่าครับ ลองดูหนึ่งสองสามอ่าโอเคนะครับ ก็เห็นได้ว่าปืนเนี่ยทำการคัดออกมาได้ทั้งหัวรูนะครับ หัวบอลแล้วก็ปลอกเปล่าเลย เมื่อกี้นี้ปลอกตกไปทางไหนครับกระสุนตกไปทางไหนอ่ะไม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยหา ทีนี้เราจะมาดูการทำงานของปืนกันอ่ะลองบรรจุกระสุนไปห้านัดครับ อันนี้นะจะลองดูลูกจริงเนาะเราจะให้ดูเรื่องระบบการปฏิบัติการของปืนนะครับ ก็ว่าปืนมันจะมีการติดขัดอะไรหรือไม่อย่างไรนะ ที่ผมเลือกตัวนี้เพราะเป็นเหล็กทั้งกระบอกนะ และอีกอย่างหนึ่งคือลำกล้องของ เอ ที ไอ จะมีความยาวประมาณสามนิ้วครึ่ง กระสุนจุดสี่ห้านี่ก็ปอกก็ปาเข้าไปครึ่งนิ้วนะครับ เกือบนิ้วแล้ว ดังนั้นทางทางวิ่งของหัวกระสุนก็จะอยู่ประมาณเกือบสาม สามก็ประมาณเกือบสามนิ้วนะครับอ่าทำให้ถ้าเราใช้หัวรูไปเนี่ยหัวรูก็จะมีความเร่งในรังเพลิงมากพอที่จะแบะบานเวลากระทบเป้าหมาย ถ้าใช้ลำกล้องสั้นเกินไป หัวรูจะไม่บานครับ ก็อย่างโค้ดดีเทคทีฟจะมีปัญหาในเรื่องจุดสี่ห้าลำกล้องสั้นแล้วหัวรูไม่ค่อยบานอ่ะเดี๋ยวจะลองยิงดูระบบการทำงานของปืน โอเคอืมอ่าอ่าคลิปแน่นๆครับโอเค ปืนลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ กดแม็กค้างสไลด์อ่าโอเคครับ ประมาณนี้นะฮะ ใครที่มองหาอยู่นะครับ ก็เป็นปืนดีที่น่าสนใจมากเลย ผมใช้เวลาในการศึกษาเพื่อจะซื้อปืนรุ่นนี้ เกือบปีนะฮะ ทั้งนั้นที่ตอนนั้นมีตัวเลือกอยู่มากมาย แต่ตัวนี้ได้มาก็ไม่ผิดหวัง เป็นปืนที่มีความกระทัดรัดและไว้ใจได้นะฮะ ทีนี้แนะนำนะครับสำหรับสายอ่า concealed carry หรือสายพกนะครับ ก็ตัวนี้อ่ามันจะมี Beaver Tail นะครับ Beaver Tail หรือหลังอ่อนเนี่ยลั่นไกทิ้งไปก่อน มันจะมีความแหลม มันทำให้เวลาที่เราจับ grip ปืนเนี่ยมันจะมีความมั่นคงเห็นไหมฮะ แต่ทีนี้มันจะเป็นปัญหาเวลาเราพกมันจะทิ่มพุงเรา ดังนั้นเราก็ต้องไปเปลี่ยนหลังอ่อนครับ อันนี้ผมซื้อมาแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนนะครับ ผมซื้อหลังอ่อนของไอ้ตัว Red Bear มานะครับ ซื้อต่อเขาที่เป็นเออขอขออนุญาตครับ เป็น เอ ที ไอ อีกตัวหนึ่งมาที่ทรงแบบเอ่อคางเต็มเหมือน Red Bear ก็เป็นหลังอ่อนแบบสั้น ผมก็เลยซื้อมาแต่ยังไม่ได้เอาไปทำสี มันก็จะเป็นสีเงินเนาะเป็นสแตนเลส ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยน แต่ถ้าเปลี่ยนมาตัวนี้ก็จะแง่ตัวนี้ก็จะหายไป นะฮะมันก็ทำให้เราพกได้ดีมากขึ้น นะครับ อันนี้ราคาสวัสดิการนะครับ เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะฮะคือ หกหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับ เอ ที ไอ Spartan ตัวนี้ แม็กสำรองก็ เอ่อ ผมจะมันจะมีแม็กมาให้ สองตัว ผมก็เลยซื้ออีกตัวหนึ่งก็คือเป็นรูปดาวอะจำไม่ได้ละ น่าจะเป็น Shooting Star หรือ Star Shooting อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็บรรจุได้ เจ็ด นัดเลย ตัวนี้มันก็จะบรรจุ มันบอกว่า เจ็ด นัดนะครับ แต่ยัดจริงๆได้แค่หกนะฮะ เพราะค่อนข้างจะแข็งมากๆเลย ประมาณนี้ครับ ใครที่สนใจ เอ ที ไอ Spartan ก็ลองไปดูได้ น่าจะเหลือประมาณมือสองกับมือหนึ่งเนี่ย หมดไปนานแล้ว สำหรับวันนี้ Bee Gun Bomb สวัสดีครับ บาย
อารมณ์ได้ว่ะ เอสเอสหนึ่ง เอสสอง เอสสาม